คนติดหวานนะคะ เจอเหตุ 2 เด้งที่ทำให้เสพติดการกินของหวาน ก่อนจะไปดูคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลีชะลอวัยระดับยีนให้ลีด้วยนะคะ เรื่องขนมของหวานๆเนี่ยมันไม่ได้มีคนชอบกันทุกคน แต่คนที่เขาเป็นสายหวานเนี่ยเขาจะติดหนึบเลยนะคะ มันมีสาเหตุมาจาก 2 สิ่งนี้ อันดับแรกก็คือยีนจากพันธุกรรม SLCA2 นั่นเองที่ทำให้คนมีพฤติกรรมชอบกินอะไรหวานๆ อันที่ 2 สมองมันจะไม่ลดการหลั่งสารโดพามีนเมื่อได้รับน้ำตาลสูงต่อเนื่องกันนะคะก็คืออย่างเมื่อเรากินของหวานเข้าไปเนี่ยน้ำตาลมันจะไปกระตุ้นต่อมรับรสหวานที่ลิ้นนะคะ มันก็จะส่งสัญญาณไปที่สมองกระตุ้นสมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับความพึงพอใจเรียกว่า Brain Reward System นะคะ ซึ่งมันก็จะหลั่งสารโดพามีนไปทั่วสมองเลยทำให้เรารู้สึกดีถูกใจ happy อยากกินอะไรหวานๆอีก ซึ่งมันต่างจากการที่เรากินอาหารอร่อยๆโดพามีนมันจะสูงขึ้นเหมือนกัน แต่ถ้าเรากินอาหารนั้นซ้ำๆนะคะ โดพามีนมันจะลดต่ำลงเรื่อยๆ จนทำให้เรารู้สึกเบื่อไม่อยากกินอีก คือเขาบอกว่าธรรมชาติของสมองเนี่ยมันจะสนใจอาหารรสชาติใหม่ๆอยู่เรื่อยๆ แต่ถ้าเป็นของหวานนะคะที่กินต่อเนื่องกันไปเนี่ย สมองกลับจะไม่สั่งการให้โดพามีนลดลง สมองมันรู้สึกเหมือนมันได้รับรางวัลอยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้คนเราเนี่ยเสพติดมีพฤติกรรมเสพติดการกินของหวาน ซึ่งก่อโรคมากมายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคนที่ชอบกินของหวานแล้วไม่อยากมีปัญหาสุขภาพเนี่ยก็คือปรับเปลี่ยนการกินของหวานลดให้มันลดน้อยลงนะคะ แต่หันไปกินผลไม้พวกรสหวานน้อยอย่างชมพู่แอปเปิลสาลี่นะคะ หรือฝรั่งก็ได้หลังมื้อคาวที่เรามักจะติดของหวาน แล้วก็ไปดื่มน้ำให้มากเพราะน้ำช่วยลดความอยากนะคะของหวานแล้วก็ไม่ตุนอาหารหรือไม่ตุนอาหารอะไรที่เป็นหวานๆไว้ในตู้เย็นตู้กับข้าว แล้วก็ไปออกกำลังกายเผาผลาญพลังงานนะคะ เอาเข้าเท่าไหร่ก็ต้องเอาออกเท่านั้นค่ะ ถ้าเราอยากทานอะไรหวานๆเนี่ยเราก็ทำกล้วยปั่นกับผลไม้ได้เลยนะคะ ก็ทานแก้ร้อนแบบนี้อร่อยด้วย เป็นกล้วยปั่นกับโยเกิร์ตนะคะ อร่อยค่ะ ดีต่อสุขภาพด้วย หวานเย็นอร่อยเลยไม่ต้องกินไอติม